ถ้าสมมุติว่าเราซื้อไข่มาใช่ไหมครับ หรือว่าเพาะไข่มาแล้วเนี่ย ได้ไข่มาแล้วเนี่ย วิธีเพาะครับ เราจะใส่เศษอาหาร หรือว่ากากถั่วเหลืองก็ได้ แต่เนี้ยผมเอากากถั่วเหลืองมา เพราะว่าอย่างที่บอกคือระหว่างที่เดินทางอ่ะมันหลายวัน ถ้าเป็นเศษอาหารมันอาจจะมีกลิ่นค่อนข้างแรง ผมก็เลยใช้เป็นกากถั่วเหลือง อย่างที่บอกคือตอนที่สไลด์อ่ะที่ที่ผมฉายให้ดูภาพอ่ะวิธีการเพาะครับคือไข่เขาเนี่ย เวลาเขาเขาไข่ตน ที่ฝาเอาไอ้ ไอ้กล่องสีน้ำเงินที่มันเป็นกระดาษทิชชู่ข้างๆเอามาทั้งกล่องก็ได้ เวลาเราเก็บไข่แล้วอะครับ เมื่อเทียบกับตอนที่เราทำถังหมัก ที่เราปิดฝาไข่มันมาได้ยังไง ก็คือมันจะไอตัวหนอนมันมาได้ยังไง มันจะไข่ตรงฝาถัง ทีนี้การที่มันไข่บนฝาถังในธรรมชาติ ตรงฝาถังมันไม่มีความชื้นใช่ไหมครับ ดังนั้นแล้วตอนที่เราเพาะตอนที่เราซื้อไข่มา หรือขอไข่เขามาเนี่ย วิธีเพาะก็เหมือนกันครับ เราก็จะใส่เศษอาหารเนี่ยครับ ใส่ลงไปในกระมังก่อน ในกระมังเดียว ขั้นตอนเนี้ยคือขั้นตอนเนี้ยเรียกว่าการอนุบาลไข่ เนี่ยครับ อย่างที่บอกในในในสไลด์อะครับ แมลง ที่เขามาไข่ในโพรงอะเขาจะไข่ตรงรู ตรงรูตรงนี้ครับ ถ้า <coughs> ถ้าเราใช้กระดาษทิชชู่แต่ถ้าเราใช้ไม้ เราก็เลยจะถ้าเป็นไม้สมมุติว่าตัวนี้เป็นไม้นะครับ เราก็จะเอา อ่าไม้จิ้มฟันนะครับ จิ้มแปะกาวร้อนไว้เนี่ย เพื่อที่จะให้มันมีช่องว่างเล็กๆอย่างเงี้ยครับ แล้วแมลงอ่ะเขาจะมาวางไข่ตรงขอบตรงนี้ ถ้าเราใช้กระดาษทิชชู่ แมลงจะไข่ตรงช่องนี้ ให้เราส่องไปหาแสง สังเกตดูว่า โดยปกติตรงเนี้ย ถ้ามันมีมีไข่ เราส่องมันจะแสงทะลุ แต่ถ้าตัวถ้าไม่มีถ้ามันไข่ในเนี้ย เราส่องปุ๊บเนี่ย รูมันจะไม่มีแสงใช่ไหมครับ เราจะใช้กรรไกรตัดหรือว่าคัตเตอร์ก็ได้ตัดเฉพาะตรงที่มีไข่ มาเพาะมาเพาะในตะแกรงขนมจีนนี้เหมือนกัน เพื่อที่จะไม่ให้ไข่สัมผัสเศษอาหาร แต่ถ้าเป็นไม้ เราแกะหนังยางออกปุ๊บเนี่ยไข่มันจะไข่ตรงขอบเหมือนภาพอะไร เราก็จะแคะไข่เขาออกใส่กระดาษทิชชู่ มันก็จะกลายเป็นเหมือนเหมือนที่เราเห็นเนี่ยครับ อันนี้คือไข่หนอน เนี่ยครับ เม็ดเล็กๆเนี่ย ไข่ที่เห็นเนี่ยก็คือว่า มันไม่มีหนอนแล้ว ไข่ฟักเป็นตัวหนอนแล้ว
ถือนี้ด้วย
อันเนี้ย
ของใครครับ
คือตัวเนี้ยไม่มีหนอน ไข่เขาเนี่ย ที่ฟักเป็นตัวหนอนแล้วอ่ะมันจะเป็นฝอยๆบางๆอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือไข่เนี่ย จับดูได้ครับ อันนี้คือไม่มีตัวหนอนแล้ว ฟักเป็นตัวหนอนแล้วหนอนเนี่ยอยู่ในอยู่ในกระมังแล้วครับ เนี่ย อันนี้คือเป็นฝอยเป็นฝอยๆเนี่ยคือไข่เนี่ยฟักเป็นตัวหนอนเรียบร้อยแล้ว เนี่ยครับ มันมันก็จะมีตัวหนอนที่หลงเหลืออยู่เล็กๆนะครับ ที่บอกว่าอายุอายุสามถึงสี่วันเนี่ยเล็กๆเนี่ย เนี่ย ตัวเล็กๆเนี่ย
เขาไปไทยไข่
มองเห็นไหม เนี่ยเล็กๆเนี่ยเป็นขีดเล็กๆ
<laughs> เดี๋ยวก่อนนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้กันก็โง่เนาะ
อุ้ย
แทบจะมองไม่เห็นนะครับอันนี้คืออายุสามวัน แล้วพอเวลาอีกประมาณสักสามสี่วันอ่ะ
เขาไปไทยแม่งเลย
มันก็จะเต็มกระบะ ขั้น อันไหนครับ ไข่เนี่ยครับของผมอ่ะก็คือเราเป็นหน่วยงานราชการเราเราไม่ได้ขายเราให้ฟรีแต่ทีเนี้ยการที่จะจัดจัดส่งอ่ะมันก็จะมีค่าใช้จ่ายในการจัดส่งแต่ถ้าอยู่ใกล้เราก็คือรับไปได้เลย ครับก็คือ แต่ถ้าเราเลี้ยงอยู่แล้วอย่างเช่นวิไลเลี้ยงใช่ไหมครับพอไปเลี้ยงไปขายก็อาจจะแจกจ่าย กับอ่า แบ่งกันแต่เนี้ยคือผมเอามาให้เป็นตัวอย่างเพื่อจะตั้งต้น ไม่ไม่ไม่ได้ซื้อครับแบ่งไม่ได้อันเนี้ยไข่อันเนี้ยครับสองอันเนี้ยคือห้าสิบกรัม ถ้าแบ่งกระมังครับถ้าเลี้ยงในกระบะผสมปูนเคยเห็นกระบะผสมปูนใหญ่ไหมครับ จะได้อยู่ห้าสิบกระบะ ไข่เนี้ยแบ่งได้ห้าสิบกระบะผสมปูนแต่ถ้าเลี้ยงในกระมังกลมๆน่าจะได้ประมาณสักสามร้อยกระมัง อ่าแต่ณตอนเนี้ยเราเลี้ยงแค่กระบะเดียวเพราะว่า ไข่ มันมีเยอะก็จริงแต่ตัวหนอนมันตัวเล็กอย่างที่เราเห็นใช่ไหมครับแทบมองไม่เห็นขั้นตอนนี้เรียกว่าการอนุบาล หนอนแมลงการอนุบาลหนอน พื้นที่ใช้ไม่เยอะเพราะว่าถ้าเราใช้เยอะเราก็ต้องจำเป็นต้องใช้เศษอาหารเยอะ ถ้าใช้เศษอาหารเยอะแล้ว พวกกลิ่นขนาดใช้แค่นี้แมลงวันยังมา ดังนั้นแล้วครับเราจะใช้เศษอาหารแค่นี้เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้แมลงวันทั่วไปมาลง เพราะว่าหนอนเนี่ยยังตัวเล็กอยู่เขากินเศษอาหารยังไม่เยอะ เราแค่แค่อนุบาลไว้ก่อนเราจะอนุบาลหนอนตัวนี้ไว้แค่ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน หรือ ตัวหนอนเท่ากับเม็ดข้าวสารหลังจากนั้นเราค่อยแบ่งกะละมังหลายๆกะละมังเราค่อยเอาเศษอาหารเติมเล็กๆลงไปขั้นนี้เรียกว่าการอนุบาลหนอนครับพออนุบาลหนอนเสร็จแล้ว มันมีหนอนเยอะเราก็แบ่งไปเรื่อยๆใช่ไหมครับเราก็จะเลี้ยงไปเรื่อยๆพอเลี้ยงไปเรื่อยๆอย่างที่ของผมที่เอามาให้ห้าสิบกรัมเนี่ยถ้าไม่มีใครแบ่งไปวิทยาลัยเลี้ยงเลี้ยงที่เดียวเนี่ย พอเขาเลี้ยงไปเยอะอีกเลี้ยงไม่ไหวแล้วมันโตเยอะเกินก็จะแบ่งไปให้ไก่ก็ได้ แต่ถ้าแบ่งมันไปเยอะๆหลายๆที่มันมันมีน้อยอาจจะเก็บไว้ทั้งหมดเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้แต่ทีเนี้ยถ้าเลี้ยงที่เดียวอาจจะแบ่งไว้ให้ไก่ครึ่งนึงอาจจะแบ่งไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ พอเลี้ยงเป็นตัวสีน้ำตาลอย่างที่ผมบอกนะเราก็แยกสีน้ำตาลตัวนั้นออกมา พอแยกสีน้ำตาลออกมาเสร็จปุ๊บ
เนี่ย
ไอตัวสีน้ำตาลตัวนั้นมันก็คือเข้าสู่วัยดักแด้
เห็นที่เขาเอาไปทอดด้วย มันกินได้เหรอ
พอเข้าสู่วัยดักแด้เราก็ต้องเอาตัวสีน้ำตาลตัวนั้นครับเข้าสู่โพรงแมลง
อยากกินไหม ตลาด
อ่ะตัวดักแด้ที่ผมขนมาจากที่นู่นมันหลายวันมันเป็นแมลงแล้ว
กูไร เริ่ม เริ่มเป็นเหลือแต่แบบ
ผมก็เลยไม่ได้เอามาให้ดูที่นี่ผมเอาไปไว้ที่
กล้าอะไร แล้วไงมาหัดลอยเลย
อ่าวิทยาลัยแล้วคือสามารถไปดูได้คือมันเป็นแมลงแล้วก็คือไม่อยากให้เอามาตรงนี้ก็คือกลัวมัน แมลงวันลายครับอ่าไม่ใช่ครับเมื่อกี้นี่ไม่รู้เป็นไปไหนอะ ตัวตัวเหมือนตัวต่อตัวแตนครับดูดูจากคู่มือก็ได้ครับ
อืมอืม หลังเนี่ย สอง
อันนี้ตัวที่ตาย
ตะกร้า
เนี่ยครับอันนี้คือตัวแมลงเขาครับ
ตะกร้าแล้ว
มันไม่ป่าถูกต้องหรอก
ตัวต่อตัวแตนครับ
นี่ตัวตัวแม่ หลังตะกร้า
เมื่อกี้นี่มีมีอยู่ตัวหนึ่ง
หลัง หลังหลังหลังข้างตะกร้า
อ่าตัวนี้น่าจะตาย
ข้างตะกร้า เนี่ยเนี่ย
จะอยู่ที่ตูดเขาครับถ้าตูดทู่ๆ
เอา
เอาจะไม่ทำหาย
เนี่ยเนี่ยครับอันนี้คือตัวที่เป็น เนี่ยครับ ถ้าตัวถ้า
วันนั้นวันวันนั้นที่สวนมันก็มาหนึ่งตัวละ
ไม่ไม่กัดครับไม่กัดไม่ต่อยครับอายุเขาแค่เจ็ดวันแล้วก็จะตาย
แล้วที่มันอยู่ในกรงนี่ แล้วไม่ใช่เหรอ
คนที่มาใหม่คนจับได้หนึ่งตัว
แล้วก็ไม่ไม่ไม่เป็นพาหะไม่เป็นพิษภัยต่อคนมนุษย์แล้วก็
ตัวดี
อันนี้ไปทอดกินไหม
ผลิตผลทางการเกษตรไม่ไม่ไม่เป็นอะไร ใช่ครับก็คือตัวคือตัวแมลงเนี่ยเราเลี้ยงเพื่อที่จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ขยายพันธุ์เพื่อที่จะเอาหนอนเอาไข่เขาเอาหนอนเขาแต่การใช้ประโยชน์คือเราใช้หนอนนะครับช่วยย่อยขยะ จากอ่าจากนั้น ประโยชน์ของหนอนก็คือว่าช่วยย่อยขยะได้เร็ว แล้วเอาหนอนไปเป็นอาหารสัตว์อาหารปลาอาหารกบอาหารไก่อาหารเป็ดได้หมดเลย จากนั้นก็เศษอาหารที่ย่อยก็กลายเป็นปุ๋ยครับ พอเราเลี้ยงไปเสร็จปุ๊บมันเป็นตัวดำตัวดำคือตัวที่จะไม่กินเศษอาหารแล้วและก็ไม่ต้องการความชื้นตัวขาวคือตัวที่ยังกินเศษอาหารอยู่และต้องการความชื้นดังนั้นแล้วตัวขาวครับเราจำเป็นต้องใส่เศษอาหารลงไปให้เขากินแต่ตัวดำไม่จำเป็นต้องใส่เศษอาหารให้เขา เพื่อที่จะให้ให้เขากลายเป็นแมลงครับดังนั้นถ้าเรามีตัวดำหรือว่าดักแด้ครับมันกลายเป็นแมลงแล้วครับเราก็เลยจำเป็นต้องทำมุ้งให้เขาการทำมุ้งนะครับในเบื้องต้นที่ที่ผม อ่าฉายให้ดูในสไลด์ครับ อันเนี้ยเราจะใช้เป็นท่อ พี วี ซี ส่วนตัวมุ้งครับขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้เป็นมุ้งนอนก็ได้หรือจะใช้เป็นมุ้งเกษตร เหมือนจะใช้ทุกวันเนี้ยเขาเลี้ยงฮิตเลี้ยงตั๊กแตนใช่ไหมครับเราจะซื้อมุ้งตั๊กแตนจากเอฟซีก็ได้ขึ้นอยู่กับเราส่วนโครงอ่ะอันเนี้ยผมจะทำตัวอย่างโครงที่มีถอดก็คือ ส่วนฟิวเจอร์บอร์ดมีหน้าที่อะไร ตัวนี้มันเป็นพื้นปูนแต่ถ้าบ้านเรามันเป็นพื้นดินเราสามารถใช้เป็นฟิวเจอร์บอร์ดหรือแผ่นพลาสติกครับปูเป็นพื้นก็ได้ในกรณีปูที่เป็นพื้นเนี่ยมันง่ายต่อการจัดการอย่างเช่นแมลงเนี่ยอย่างที่บอกคือเจ็ดวันตายพอเจ็ดวันเขาตายเนี่ยเราจำเป็นต้องกวาดแมลงเขาออกกวาดแล้วไปทำอะไรเอาไปโยนให้ปลาก็ได้ให้ไก่ก็ได้คือทุกอย่างมันมีประโยชน์หมดมันสามารถใช้เป็นอาหารสัตว์ได้ อันนี้เดี๋ยวผมจะประกอบโครงโครงให้ดูชั่วคราวว่า ถ้าโครงขนาดถ้าโครงขนาดนี้ครับ ถ้าโครงขนาดนี้ ท่อ พี วี ซี ตัวนี้ครับคือสี่หลุมใช่ไหมครับเราจะใช้เราจะใช้ท่อ พี วี ซี อยู่ประมาณห้าเส้น ห้าเส้น ความยาวของท่อตัวนี้คือเมตรหนึ่ง ดังภาพหรือว่าตัวที่ผมฉลายฉายสไลด์ให้ดูเนี่ยก็คือความยาวของโครงก็คือเมตรหนึ่งใช่ไหมครับความสูงของโครงก็คือสองเมตรดังนั้นแล้วครับความสูงของโครงเนี่ยเวลาเราเคลื่อนย้ายหรือว่าเวลาเราไปต่างจังหวัดหรือว่าคิดง่ายๆเวลาตอนตัดอะครับ เราก็ตัดแค่เมตรเดียวแต่เวลาประกอบมันก็จะประกอบได้สองเมตรดังนั้นถ้าจะประกอบเป็นสองเมตรได้ผมจะมีข้อต่ออยู่สาม อ่าสี่ทางเข้ามุมเนี่ยครับคือทุกทุกอย่างไม่ได้ทากาวเผื่อเวลาเราย้ายเราอะไรเนี่ยคือถอดประกอบได้อันนี้มันก็จะเป็นสี่ทางเข้ามุม ส่วนข้างล่างมันก็จะกลายเป็นสามทางเข้ามุม นะครับ
ว่า
เราก็จะประกอบเป็นสองเมตร
ก็ใช่พี่
ก็จะเจอกันได้นะครับ
พี่เอาแล้วพี่ก็
ตรงกลาง แต่มันจะตั๊กแตนปะตั๊ก แต่มันจะเป็น
พี่เดชช่วยจับ
ช่วยจำไหมครับ
เออช่วยจับ ผมก็ตั้ง
ประกอบได้นะ
ช่วยจับด้วย
ช่วยประกอบได้นะ
เวลาไปที่ไหนเราจะได้ประกอบได้ง่าย
อันนี้ลดขนาดได้ไหมครับ
ไหนครับ
ลดลงนะ
ไม่ไม่ได้ ลดได้มันก็ โอ้ แกล้งด้วยว่ะ
ก็คือเอาไปเลี้ยงถ้าเราต้องถามว่าถ้าปัจจุบันเราเรา ต่อตอนก่อนใหญ่
บอลถือต่อดิ
เมื่อยยังมา
ย่อยย่อยเสร็จแล้วจากนั้นก็ไป อยากจะ อันนี้ครับ
ไม่ได้เอาอวนมา
ฟิวเจอร์บอร์ดเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นพื้น ถ้าเราพื้นเป็นดิน แต่ทีเนี้ยถ้าเรามีมุ้งครับ ไม่ว่าจะเป็นมุ้งตั๊กแตนหรือว่าจะเป็นมุ้งสำเร็จรูปที่มุ้งนอนอ่ะคือเรามาสวมไปได้ อันเนี้ยเป็นเพียงโครงสร้างเพื่อตั้งให้ไว้ให้ เวลาลมมันพัดอ่ะกระจาย อย่างที่บอกคือในใน
เทียบไปแล้วมันสี
ใน PowerPoint อ่ะที่ผมให้
ก็ไปที่สีก็ลงมา
ทำทำมาเป็นกรงแมลงเนี่ยเป็นเบื้องต้นตัวเนี้ยขนาดมุ้ง
ในระยะ
อยู่ที่สองเมตรในความกว้างสองหนึ่งเมตร ความสูงที่สองเมตร พอเราทำเป็นสองเมตรอ่ะ มันก็จะตั้ง
ไปสิ
ก็จะพอดี มันก็จะเป็น
หลุดครับ
พอเวลาเป็นมุ้งเสร็จปุ๊บเนี่ยอย่างที่บอกคือหนึ่งเมตรเนี่ย
ไม่เป็นไรเขาเห็นแล้ว เห็นทุกคน
เราก็จะใส่พวก เศษอาหารอ่าอันนี้สมมติว่าเศษอาหารนะครับ เพื่อที่จะล่อแมลง อันเนี้ยเป็นมุ้ง เราตรงเนี้ย อีกกระมัง อีกกระมังนึงเนี่ยตัวเนี้ยอาจจะเป็นตัวดำ พื้นที่ตรงเนี้ยพอสำหรับ อ่าวางกรงแมลง ส่วนสองเมตรเนี่ยสังเกตดูตรงผมเนี่ยสองเมตรเนี่ยมันไม่ต้องก้มเวลาเราเข้าไปทำความสะอาดแต่ถ้าต่ำตรงนี้ไว้ได้ แต่เวลาเราทำความสะอาดเข้าไปเนี่ยไม่ได้ก้มไม่ได้ทำงานไม่สะดวก แต่ทีเนี้ยถ้ามันสูงสองเมตรเมตรนึงเนี่ยมันเหมาะสม ทำไมต้องเลือกท่อ พี วี ซี ก็คือบางทีเราหาซื้อได้ก็ แต่ถ้า บ้านไหนมีไม้พงไม้ไผ่เราก็ตีไม้ไผ่อย่างนี้ก็ได้ ก็ใช้มุ้งเขียวอะครับ มุ้งเขียวที่เรามีอะครับ ก็ตีตามขอบคล้ายๆกับเราตัด คือหลักการง่ายๆก็คือว่าทำยังไงก็ได้ให้แมลงมันอยู่ในกรงไม่ให้มันหลุดออกจากกรงจากนั้นแหละครับ
มันไม่บอก
เขาจะออกเขาออกเป็นแมลง พอหลังจากออกเป็นแมลงเสร็จแล้วเนี่ย สาม หนึ่งถึงสามวันแรกเนี่ยเขา จะจับคู่กัน
ต้องเอาปูนซีเมนต์มาเลย
พอจับคู่กันเสร็จปุ๊บตัวผู้ก็จะตาย
อืม
วางตรงกลางนะครับ แมลงตัวดำเนี่ย เขาก็จะได้กินเศษอาหาร พอได้กินเศษอาหารเสร็จปุ๊บเนี่ย เขาก็จะต้องการที่จะวางไข่ เพราะว่ามันเป็นตัวเมียตัวผู้มันตายแล้ว จากนั้นนะครับเขาได้กินเศษอาหาร เขาจะมาเกาะตรงนี้ บินเกาะลงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเขาจะไข่ในช่องตรงนี้ครับ พอไข่ในช่องตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย อีกประมาณหนึ่งถึงสองวันหลังจากที่ไข่เสร็จแล้วครับ ไม่เกินหนึ่งวันถึงสองวัน ตัวเมียก็จะตาย แมลงมันก็จะตายลงเรื่อยครับ ดังนั้นแล้วในกรงแมลงเนี่ย ถ้าเรามีดักแด้เยอะ เปอร์เซ็นต์ไข่เราก็จะได้เยอะตาม เหมือนที่ไข่ ให้มาเนี่ยห้าสิบกรัมเนี่ย กรงแมลงขนาดเนี้ยที่ผมเลี้ยงอ่ะสองกรง จำนวนดักแด้ จะอยู่ที่ประมาณสิบกิโล ผมก็จะทำเป็นชั้นๆนะครับเอาชั้นมาวาง วางเป็นชั้นๆมันก็จะทยอยออกดักแมลงเนี่ยมันจะออกแบบอ่ากราฟระฆังอ่าระฆัง ระฆังคว่ำแมลงจะค่อยออกมาเรื่อยๆดักแด้ก็จะหมดใช่ไหมครับมันก็จะเริ่มเหลือน้อยลงเรื่อยๆไข่ก็เหมือนกัน ถ้ามีดักแด้เยอะไข่ก็จะเยอะตามถ้ามีดักแด้น้อยไข่ก็จะลดตาม อันนี้อีกปัจจัยหนึ่งปัจจัยที่สองก็คือว่า ผ้าเขียวๆเนี่ยที่ผมให้มาเนี่ยก็คือเตรียมเพื่อที่จะให้มันเป็นพื้นที่เกาะ ก็คือแมลงอ่ะมันมีปีกใช่ไหมครับ มันไม่ได้บินตลอดเวลาเหมือนนกอะครับมันก็ลงไปเกาะต้นมงต้นไม้อันเนี้ยเราใช้ผ้าเขียวแล้วก็เอาเชือกมามัดเพื่อที่จะให้แมลงอ่ะเขาเกาะ พอเกาะเสร็จแล้วอย่างที่บอกคือแมลงเขากินอาหารด้วยน้ำเปล่า ใช่ไหมครับ หรือน้ำหวานแต่ผมไม่แนะนำให้ใช้น้ำหวานเพราะว่าถ้าเราใช้น้ำหวานมดมันจะมาก็คือใช้แค่น้ำเปล่า ผ้าที่ห้อยลงไปแมลงที่มันเกาะเนี่ยครับเราก็จะฉีดน้ำใส่ผ้า ซึ่งแมลงมันเกาะอยู่แล้วครับมันก็จะดูดกินน้ำตรงนั้นแมลงมีหน้าที่กินแค่น้ำแค่นั้นครับหลังจากเขากินน้ำเสร็จสมบูรณ์เสร็จ อ่าผสมพันธุ์กันเสร็จปุ๊บเขาก็จะมาวางไข่ตรงนี้ครับแล้วเราก็เอาไข่อะมาเพาะเหมือนตรงที่ผมเพาะให้ดูอะครับมันก็จะกลายเป็นตัวหนอนเหมือนเหมือนปัจจุบันเลยครับมันก็จะมีตัวหนอน ซึ่งตัวหนอนที่ที่มีอยู่ณปัจจุบันตัวเนี้ยคือมันเล็กมากครับ อาทิตย์หน้าเดี๋ยวก็จะเต็มนี้เลย น่าจะสามสี่วันก็เริ่มเห็นตัวหนอนแล้วครับ พอหลังจากนั้นเราก็จะย้ายไปสู่ อ่า ภาชนะใหม่อย่างเช่นตัวเนี้ยวันนี้กระบะหนึ่ง อ่า ประมาณสักวันวันจันทร์วันจันทร์เราก็แบ่งอีกเราแบ่งกระบะเพิ่มได้ประมาณอีกสิบยี่สิบกระบะได้เลย เพื่อที่จะขยายขยายเหมือนอาจารย์ที่โรงเรียนใช่ไหมครับอาจารย์บอกว่ามี มีหนอน อ่า ใน หอพักซึ่งเป็นหนอนแมลงวันทั่วไปใช่ไหมครับแล้วเวลาเราทิ้งขยะเป็นบ่อซีเมนต์ปูนใช่ไหมครับมันอาจจะเป็นเป็นแหล่งพาหะนำโรคด้วยอย่างเงี้ยอาทิตย์หน้าอาจารย์อาจจะมาขอไข่เออมาขอหนอนเขาอะครับไปสักอ่ะกะละมังนึงหรือครึ่งกะละมังก็ได้แล้วก็เอาหนอนนั้นไปใส่ในบ่อของอาจารย์เอง เริ่มแรกมันอาจจะมีหนอนแมลงวันทั่วไปกับบ่ออาจารย์ผสมกันไป ถ้าอาจารย์ทำอย่างนี้หลายๆบ่อขยายไปเรื่อยครับอาจารย์ทำครบทุกบ่อ ไล่ไปเรื่อยๆแล้วหลังจากนั้นบ่อแรกมันหมดพอดี พอหนอนมันเติมเรื่อยๆ ประมาณสักไม่เกินหนึ่งเดือนในบ่อหนอนที่ในบ่อขยะอาจารย์ที่ที่ทิ้งอะครับ ในบ่อนั้นจะไม่มีหนอนแมลงวันทั่วไปผสมเลย ทีนี้ต่อไปแล้วตรงนั้นอะ หรือว่าโรงอาหารอะ แมลงวันทั่วไปมันจะลดลง เพราะว่าด้วยเศษอาหาร มันโดนกำจัดได้เร็ว แมลงวันทั่วไปหรือแมลงวันก่อโรคเนี่ย มันมาเพราะอะไรเพราะว่ามันมีอาหาร เพื่อที่จะขยายเผ่าพันธุ์ของตัวเอง ดังนั้นแล้วครับถ้าเราเลี้ยงหนอนชนิดนี้ มันกินเก่ง มันกินแล้วไม่แย่งเพื่อนเพื่อนก็ไม่ไม่กล้าที่จะไข่ เพราะว่าไข่ไปแล้วลูกลูกแมลงวันทั่วไปไม่สามารถเจริญเติบโตได้เพราะว่าพวกนี้แย่งกันหมดแล้วอีกอย่างหนึ่งคือพวก แมลงวันลายเนี่ยเขาอยู่กันเป็นกลุ่มก้อนใหญ่ๆเขาจะปล่อยฮอร์โมนออกมาอย่างที่บอก เหมือนกีดกันนะครับไม่ไม่ไม่ให้ไม่ให้พวกพวกพวกอื่นมาอยู่เหมือนพูดง่ายๆก็คือเหมือนเราไปจอดรถอะครับหมามาฉี่ล้อรถทำไมคือแสดงอาณาเขตตัวอื่นก็มาฉี่ทับหรืออาจจะไม่กล้าฉี่อันนี้ก็เหมือนกันครับเขาก็จะปล่อยฮอร์โมนคุมออกมา มันก็จะทำให้ตรงนั้นที่มีเศษอาหารแล้วครับแล้วก็ไม่มีแมลงวันทั่วไปอยู่เหมือนที่ที่เขาถามเมื่อตอนนั้นที่ทำน้ำหมัก ว่าเขาเจอหนอนชนิดนี้อยู่ในถังหมักแล้วผมบอกลองเปิดถังดูว่ามันมีหนอนแมลงวันทั่วไปไหมแต่โดยปกติแล้วถ้ามีเศษอาหารมันต้องมีหนอนแมลงวันทั่วไปอยู่แต่ในถังนั้นอ่ะมันแปลกว่ามันมีหนอนแมลงวันลายอยู่แล้ว มันก็เลยทำให้ ไม่มีหนอนแมลงวันทั่วไปอยู่ในนั้นคือเขาปล่อยฮอร์โมนออกมา อ่ะ เราก็สามารถนำไปเลี้ยงได้แต่ถ้าเราอยากได้ขยายพันธุ์ต่อเราก็จะทำเป็นกรง อ่าแต่ถ้าเราไม่อยาก เรามีเศษอาหารน้อยเราไม่อยากทำกรงเราก็ย้ายเป็นบ่อครับทำเป็นบ่อเหมือนที่อาจารย์ทำอ่ะใส่บ่อนี้ก็เอาหนอนใส่ พอมันพอมันหนอนเยอะใช่ไหมครับย้ายอีกบ่อนึงใส่เศษอาหารใส่แล้วก็หนอนอีกบ่อนึงใส่ ทำเป็นหนอนบ่อเยอะพอมันคุมพื้นที่เยอะ <coughs> มันก็จะพอเหมาะสมสำหรับย่อยเศษเศษอาหาร พอย่อยเศษอาหารเสร็จแล้วอ่ะไอ้แมลงในธรรมชาตินะครับตัวดำอ่ะเขาจะหนีไปอยู่ข้างๆบ่ออาจารย์นั่นแหละ พอเวลามันเป็นแมลงเสร็จปุ๊บมันไปเจอเศษอาหารที่อาจารย์ทิ้งไว้มันก็ย้อนกลับมาไข่ มันก็อยู่เป็นวงจรตรงนั้นมันก็จะอยู่เป็น เป็นอ่า อาณาเขตเขาครับอยู่ตรงนั้นแล้วสุดท้ายแล้วบริเวณที่อาจารย์ที่ทิ้งขยะ มันก็จะไม่มีแมลงวันทั่วไปคุมอยู่แต่ถ้าบางทีมันมีอย่างเงี้ยครับมันมีแต่มันอาจจะไม่ไข่เพราะว่ามันตอมไม่เฉยพอมาตอมเสร็จปุ๊บมันมีกลิ่นพวกนี้อยู่มันก็จะไม่ไปไข่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับขึ้นอยู่กับว่าตอนที่อาจารย์เอาใส่เนี่ยบางทีมันอาจจะเกิดจากหนึ่ง ตัวหนอนมันน้อยเกินไปสองสิ่งอาหารมันเยอะเกินไปคืออาหารกับเศษอาหารมันต้องสมดุลกันนะเพราะว่าหนอนเขามีวัยที่เขากินเศษอาหารเขากินช่วงที่ตัวขาว แต่เศษอาหารยังไม่หมดตัวดำแล้วแมลงวันทั่วไปอาจจะแอบมาลงวางไข่ก็ได้ดังนั้น
ไม่ใช่เศษอาหารใช่ไหมคะเศษผักอะไรก็ได้
ได้ได้ครับพวกเศษผักพวกอะไรได้หมดเลยอ่า
ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแหละครับ ตอนที่เราจะเติมครั้งที่สอง ควรจะดูตัวหนอนว่ามันเป็นตัวขาวไหม อ่า ถ้าเป็นตัวดำควรจะย้ายไป เอากระบะอื่นแล้วเอาหนอนตัวขาวใส่ เพราะว่าตัวดำที่บอกคือไม่กินอาหารแล้ว ถ้าใส่ลงไป อาหารก็เน่า พอเน่าเสร็จปุ๊บ ไหนบอกว่าหนอน แมลงวันลายอยู่ แล้วแมลงวันทั่วไปมันมันไม่มันไม่ลงในบ่อ แต่เราลืมไปว่าไอ้ที่เราเติมลงไปอ่ะหนอนแมลงวันลายมันตัวดำแล้วไง มันไม่ได้กินเศษอาหาร มันไม่มีฮอร์โมนที่จะปล่อยแล้วอ่ะ ดังนั้น ถ้าบ่อนี้มันเป็นตัวดำเราก็ไม่ให้ เราก็ให้อีกบ่อนึงแล้วก็ตัวหนอนสีขาวลงย้ายไปหลายๆบ่อแล้วสุดท้ายมันวงครบวงจรใช่ไหมครับ ตัวนี้ตัวดำเป็นแมลงไอ้บ่อแรกอ่ะมันไม่มีหนอนก็ได้ แต่ตัวแมลงอ่ะมันก็จะวางไข่ ก็จะวนไปเรื่อยๆ เราย้อนกลับมาที่กรงแมลงครับ พอย้อนกลับมาที่กรงแมลงเนี่ย ไอ้กรงแมลงเนี่ยปัจจัยสำคัญก็คือว่า เราก็จะเอาผ้าเลยครับ มัดตรงเนี้ยครับห้อย แมลงเขาก็จะบินมาเกาะ เราก็ฉีดฉีดฉีดผ้าเลยครับ วันที่แมลงที่บินบินที่ดีที่สุดก็คือวันที่มีแสงแดด พอมันมีแสงแดดดังนั้นแหละครับกรงแมลงที่เราจะตั้งอะครับ ควรจะมีแดดส่องถึงอย่างน้อยครึ่งวันบ่าย เหมือนที่โรงเรือนเนี่ยครับ ถ้าตอนบ่ายแดดส่องมาถึงอาคารเนี่ยเราก็ตั้งได้ พูดถึงว่าตั้งในร่มนี้ได้ไหม ได้ครับ แต่โอกาสที่จะได้ไข่ครับ ไข่น้อยมันก็จะไข่ไม่เยอะ แต่ถ้าวันไหนไอ้พื้นที่กรงมันมีแดดส่องถึงเนี่ย ส่องปุ๊บเนี่ยแมลงมันจะบินฟู การบินของแมลงครับกรงขนาดเนี้ย มันบินไปแค่เนี้ยแล้วก็บินไปเนี้ยสุดแล้ว โอกาสที่ตัวผู้กับตัวเมียมันเจอกัน มันก็จะมีสูง พอตัวผู้กับตัวเมียมันเจอกันปุ๊บมันก็ต้องจับคู่กันใช่ไหมครับ แต่ถ้าวันไหนไม่มีแดดแมลงตัวนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้มันไม่บินไงครับ มันก็จะไม่บิน เหมือนตอนกลางคืนแมลงจะไม่บิน ตอนกลางวันแมลงก็จะบิน ดังนั้น กรงกับจำนวนดักแด้ครับ มีความสัมพันธ์กัน ไม่ใช่ว่าเราจะทำเราอยากได้หนอนเยอะๆ เราก็เลยจำเป็นต้องทำกรงกว้างๆแต่คุณต้องคำนวณดูว่า ดักแด้ที่คุณมีเนี่ยมีจำนวนเยอะหรือเปล่า ถ้าคุณมีดักแด้จำนวนเยอะ คุณทำกรงแมลงเท่ากับโรงนี้ก็ได้ แต่ถ้าเรามีดักแด้น้อย เราควรจะทำกรงแมลงส่วนที่เหมาะสม แต่โดยปกติแล้วครับกรงแค่นี้ก็พอสามารถได้ไข่ได้ถึงห้าสิบกิโลกรัม แต่เวลาเราใส่ดักแด้ครับ เราอาจจะช้อนเป็นหลายๆชั้น การ ช้อนหลายๆชั้นเนี่ยครับ เราอาจจะวางดักแด้นี้แล้วก็เอา เอาไม้ไผ่ก็ได้ครับ กั้นไว้เพื่อที่จะให้มันมีมีมีช่องว่างเนี่ยครับ แมลงออกมาอย่างเงี้ยเขาก็จะบินออกได้ เราก็ช้อนเป็นหลายๆชั้นได้ เนี่ย ส่วนแมลงที่ตายครับ เราก็จะกวาดทำความสะอาด เอาไปให้ไก่ก็ได้ ให้ปลาก็ได้ พวกปลาปลานิลชอบครับ เพราะเวลาเราโยนบ่อเนี่ย มันจะลง มันจะลอย ลอยน้ำ แมลงชอบ อ่า เมื่อเทียบกับน้ำหนักโปรตีนแล้วเนี่ย หนอนสดจะโปรตีนน้อยสุด หนอนสดเนี่ยโปรตีนจะอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าหนอนอบแห้งอ่ะโปรตีนจะอยู่ที่ สิบสี่ สามสิบ ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นเปลือกดักแด้ที่ที่ถอดเป็นแมลงกับแมลงที่ตาย แมลงที่ตายเนี่ยโปรตีนจะอยู่ที่ประมาณเกือบ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเวลาเราวัดเนี่ยมันวัดที่น้ำหนัก แมลงมันตัวเบาครับ โปรตีนก็เยอะ นอกจากนี้อ่ะตัวแมลงกับปลอกดักแด้เขามีแคลเซียมด้วย มันก็เลยทำให้สามารถเอาไปเป็นอาหารสัตว์ได้ นอกจากนี้ยังมีข้อพิเศษคือเปลือกแมลงเนี่ยเขามีไคโตซาน เราสามารถทำเอาเอาเปลือกแมลงเนี่ยทำเป็นน้ำหมักต่อได้ พอเป็นทำน้ำหมักเนี่ยเราไปฉีดใส่พวกพืชผักเนี่ยมันสามารถป้องกันแมลงได้ แมลงศัตรูพืชได้ เพราะว่ามันมีไคโตซาน สามารถเคลือบพวก อ่า ผักได้ ไม่ไม่ไม่ให้มันเกิดเชื้อราได้ง่ายได้ ส่วนกรงแมลงก็มีประมาณนี้ครับ มุ้งเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอามุ้งนอนหรือมุ้งตั๊กแตนก็ได้ ความกว้างขึ้นอยู่กับว่ามุ้งที่เราซื้อมา ว่ามีขนาดเท่าไหร่ อันนี้เป็นเพียงโครงสร้างเพื่อที่จะ ไม่ให้มุ้งอ่ะมันล้ม บางคนบอกว่ามัดซ้ายมัดขวาเหมือนมุ้งนอนได้ไหม ได้ครับ แต่ข้างล่างอ่ะบางทีลมมันพัดมันปลิว มันอาจจะไม่มีตัวยึด แต่ถ้าเรามีตัวยึดอย่างเงี้ย มันอาจจะมีคลิปหนีบเกษตรใช่ไหมครับ คลิปหนีบ อ่าโรงเรือนอ่ะ เราก็หนีบสองข้างไม่ให้ไม่ให้โรงเรือนมันปลิว ไม่ให้มุ้งมันปลิวได้ครับ หลักๆก็มีประมาณนี้ครับ มีมีใครมีคำถามไหมครับสำหรับกรงแมลง